เต้นก็เก่ง
ช่วงนี้เวลาเป็นเงินเป็นทองจริงๆค่ะสำหรับพระเอกนักร้องโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์เพราะตอนนี้มีละคร2เรื่องไม่ว่าจะเป็นละครเพลงข้ามเวลาหารักที่กำลังจะ on air ในวันที่ 18 เมษายนนี้จ่อด้วยเรื่องเรือนแพก็จะออกอากาศต่อจากนี้แน่นอนรวมไปถึงอัลบั้มเพลงประกอบละครที่กำลังจะคลอดตามออกมาอีกด้วยซึ่งหนุ่มโตโน่เผยว่าช่วงนี้ทำงานทั้ง 7 วันแบบนี้ไม่มีเวลาไปจีบสาวที่ไหนอย่างแน่นอนและทรัพย์ที่โกยมาก็พร้อมมอบให้คุณแม่และน้องสาวทั้งนี้เจ้าตัวยังพร้อมน้อมรับทุกคำติชมจากผลการแสดงครั้งแรกทางจอแก้วอีกด้วยค่ะ
เธอเป็นเหมือนแสงดาวที่ฉันพร่างพราวและสดใส
โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์โด่งดังจากการประกวดร้องเพลงเรียลิตี้ชื่อดังเดอะสตาร์ปีที่ 6 โดยติดเป็นผู้เข้าชิงในรอบ8คนสุดท้ายของการประกวดด้วยหน้าตาตี๋หล่อสไตล์เกาหลีเป็นพิมพ์นิยมบวกกับความใส่ซื่อเปิดเผยถึงความเป็นลูกอีสานอย่างเต็มตัวเลยทำให้เขาคนนี้เป็นเดอะสตาร์ตัวจริงในใจใครหลายคนเลยล่ะค่ะ
ความจริงถ้ามันต้องสิ้นสุดทุกสิ่ง แค่อยากให้
และผลงานการแสดงที่ดูโดดเด่นที่สุดหลังจากที่ก้าวออกจากบ้านเดอะสตาร์นั่นก็คือละครเวทีหงส์เหนือมังกร The Musical งานนี้เรียกได้ว่าคุณหนุ่มบอยทั้งดันทั้งฉุดกระชากลากถูเคี่ยวเข็นสุดฤทธิ์แต่จนแล้วจนรอด musical ดังกล่าวก็ไม่ยักจะเปี้ยนสักเท่าไหร่เลยแหละค่ะ
นั่นแหละครับน่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะฮะมาจากภาคอีสานหน้าตาดีเหมือนกับผมเลยนะฮะโอ
แต่ว่าเขาไปไก้ลมากเลยนะ
ทำไมล่ะ
ไปไกลมากนะแต่ว่าหน้าตาดีมีความสามารถร้องเพลงเพราะเล่นละครดีเล่นละครเวทีก็ได
ทำไมฉั นห้น้าตาไม่ดีตรงไหนยังไง
หน้าตาไม่ดีตรงนี้แหละค่ะ ทำอะไรได้บ้างอ่ะคุณ
ชมกันบ้างสิ
ทำอะไรได้บ้างไหนบอกเขาให้ชื่นใจสิ
ก็กวาดพื้นนะครับถูพื้นซักผ้านะฮะเลี้ยงหมารดน้ำต้นไม้ได้เยอะเหมือนกัน
บ้านไหนสนใจติดต่อได้ซุปเปอร์บันเทิง
นะฮะบ้าล้อเล่น
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มเมื่อกี้เนี่ยเป็นนักร้องเพลงอะไรอะ
ครับ เพลงร็อกเพลงป๊อป
ตกลงจะร้องหรือป๊อป
ป๊อปก็ได้
อ่ะ
อ่ะ
หนุ่มโตโน่เป็นนักร้องเพลงป๊อปแต่ว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นเจ้าพ่อฮิปฮอปนะคะสำหรับขันเงินไทเทเนียมที่อยู่ๆก็ออกมาพูดถึงความสัมพันธ์อันแสนจะคลุมเครือกับสาวซิริต้าเจนเซ่นที่เจ้าตัวนะคะ
จ้ะ ครับ